สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน DABOMB On Air วันนี้เราก็เอาชีวิตติดธรรมชาติ ที่อยู่ในช่วงยุคโควิดมาให้ได้ชมกันนะครับ ที่บ้านริมน้ำของ DABOMB ตอนนี้ ต่างคนก็แทบจะไม่ได้เดินทางออกไปไหนนะครับไกลๆ เต็มที่ก็อยู่แค่ใกล้ๆ
บ้านปลอดภัยที่สุดแล้วครับ
ชิว พอแชง เนี่ย ไปเลยเปิดสุดเนี่ย มาหาใหญ่เนี่ย โอ้โห หากันใหญ่อะจัดการแล้ว ใช้หางสุดตูดกันอยู่ข้างบนทั้งคู่เลยเนี่ยฮะ ชิว ทำอะไรอ่ะ หือเอาขาติด <laughs> ขาติดเหรอ แช้งมาช่วยชิวหน่อยเร็วขาติดเร็วแช้ง พอแช้ง มาชิว <laughs> วายขาติดอ๋อ ไปหาแช้งไป เร็วลงไปหาแช้งไป หือ แช้งมานี่เร็ว เร็ว เล่นตัวเหรอฟอร์มเยอะ ไหนอะชิวกับแช้งอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โห หลับกันสบายเลย นี่ก็มานอนด้วยกัน เพราะอยู่ด้วยกันมานานนะครับสองตัวนี้ จริงๆแล้วจะว่าไปก็ไม่ถึงกับว่านานมากนะครับ เพราะว่า วันที่ชอแชงก็คือแมววิเชียรมาศมานี่คือตรงกับวันที่ 8 สิงหา ก็คือวันแมวโลกนะครับ หรือว่าวันแมวสากลพอดี ชิวๆมาวันที่ 28 ธันวา ตรงกับวันปราบดาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ห่างกันอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาก็เข้ากันได้ดีในตอนนี้นะครับ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กัน ส่วนใหญ่ชิวๆจะเป็นฝ่ายที่มาอยู่ทีหลัง เขาจะค่อนข้างเจียมตัวนะครับ ในช่วงแรกๆก็คือเขาก็จะ ค่อนข้างเกรงใจแชงแต่พออยู่ไปนานๆกลายเป็นแชงจะเอ็นดูชิวนะครับ แล้วก็จะเสียสละให้ชิวตลอด ไม่ว่าจะเวลาการกินหรือเวลาการอะไรก็จะยอมชิว ยอมให้ชิวเล่นนะครับ ชิวๆตัวสีขาวนี่จะเป็น ตัวผู้นะครับ ส่วนชอแช้งตัวสีขาวออกน้ำตาลนี่จะเป็นตัวเมียครับ ซึ่งทำหมันแล้ว ก็ยังไงก็ขอให้ดูแล แมวของท่านให้ดีด้วยนะครับ ยังไงวันแมวโลกนี้ ก็ ขอให้ทุกคน มีโชคลาภนะครับ แล้วก็มีความสุขกายสบายใจ อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตของ ช่วงโควิดไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงแมวหลับนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะแวบมาทำงานนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาตื่นเขาเห็นว่าเราไม่อยู่เขาจะลงมาตามนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาก็จะ ตามมาตลอดครับทำงานก็ลงตาม เดินไปที่ไหนไกลๆตรงไร่เขาก็ตามครับ
เนี่ย ชอแชงก็เรียกอีกแล้ว ก็เลยต้องหยุด
โอ้โหใครบ่น
ก็บางที ก็มีเขาเป็นเพื่อนนะค้รับเขาก็มีเราเป็นเพื่อน
โอ ย บ่นใหญ่เล
ก็อยู่กันดูแลกันไป
ย ฮะ
ก็ยังดีกว่าอยู่คนเดียวนะครับชีวิตบางทียุคนี้
โอ้โห หืม โวยวายอ่ะ ฮะช้าง
มีเพื่อนอยู่ด้วยก็ดีเหมือน้กันครับ
โอ ย
โดยเฉพาะสัตว์ที่เขารักเรานะครับซื่อสัตย์กับเรา
โวยวายอ่ะจ๊ะ หืม
แล้วก็ไม่สร้างความหนักใจปัญหาให้กับเรา
อืม
ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ใดแล้วให้คุณ เราจะมีความสุขครับ แต่ถ้าเขาให้โทษเราจะมีความทุกข์ครับ
บ่นใหญ่เลย
ยังไงก็ขอให้เลี้ยงเขาแบบ
หืม
มีเมตตานะครับ
โวยวายเหรอ
อย่าไปทำร้ายเขา ถ้าทำผิดค่อยตีนะครับ แล้วก็สอนเขานะครับ เขาจะได้จำได้นะครับ ที่บ้านDABOMB พันหมาล่าแกลเลอรี่นี้ก็จะบรรยากาศจะชื้นๆหน่อย จะอึมครึมอย่างนี้ตลอดนะครับ ยิ่งในช่วงเวลาหน้าฝน ถ้าหน้าหนาวก็จะเหมือนอยู่ ภาคเหนือเลยครับ ก็เป็นความฝันของผมนะครับ ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่อยากอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็โชคดีที่ออกมาสร้างก่อนที่จะเกิดเรื่องราวของโควิดนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ฝนตก
ถ้าชอบก็ช่วยถูกใจกดติดตาม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เนี่ย ฝนตกทีไรก็เป็นอย่างเงี้ย
สู้ไปด้วยกันครับ
จะให้ใครมาบอกลูกว่า ลูกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ แม้แต่พ่อ เมื่อลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้ เขาจะบอกว่าลูกก็ทำไม่ได้ด้วย
กับวรรณกรรมเรื่องแรกที่ดัดแปลงมาจากบทภาพยนตร์ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook ดังเต้หรือวรัตน์อินทรคันชิต หรือที่หน้าเพจดังเต้ทีม DABOMB มิวสิก มนุษย์ทุกคนย่อมมีบางสิ่งที่คุ้มครองไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาหรือว่าปีศาจก็ตาม
นฤมาน